สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์และเป็นการเผยแผ่พุทธศาสนาอีกรูปแบบหนึ่งครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลของหลวงปู่สำลีสุทธจิตโตวัดถ้ำคูหาวารีตำบลโคกขมิ้นอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับผมเป็นเหรียญในรูปลักษณ์ของเหรียญพระนาคปกนะครับผมสร้างเป็นที่ระลึกใน วาระอายุครบรอบ 80 ปีของหลวงปู่ครับเดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเลยครับ มาชมภาพรายละเอียดในส่วนขยายของเหรียญที่ระลึกอายุครบรอบ 80 ปีของ หลวงปู่สำลีสุทธจิตโตกันนะครับผมใน EP ก่อนๆนี้ผมเคยนำเสนอเพื่อนๆพี่ๆไปแล้วในเหรียญเนื้อทองฝาบาทนะครับผมซึ่งเป็นเนื้อทองฝาบาทแบบพิเศษนะครับก็ ผิว วรรณะของ ทองเหลืองเนี่ยนะครับผมหรือทองฝาบาทนี่จะมีความผุดผ่องเป็นพิเศษเลยนะครับผมถ้าเพื่อนๆพี่ๆอยากลองชมก็สามารถที่จะ ย้อนคลิปกลับไปดูใน EP ที่ผ่านมานะครับผมที่ผมได้เคยนำเสนอไปแล้วส่วนใน คลิปนี้นะครับผม จะเป็นเหรียญ ที่ระลึกอายุครบรอบ 80 ปีอีกวันนะหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นเหรียญเนื้ออัลปาก้าหน้ากากทองฝาบาทนะครับผมซึ่ง จะเป็นเหรียญใช้แจกกรรมการนะครับผมจะไม่พบเห็นโดยทั่วไปนะครับผม ขนาดของเหรียญนะครับก็จะเป็น ความกว้างจะอยู่ที่ 2.5 เซนติเมตรนะครับผมส่วนสูงของเหรียญจากขอบด้านล่างจรดขอบด้านบนจะอยู่ที่ 3 เซนนะครับผมถ้ารวมกับหูห่วงด้วยก็จะเป็น 3.5 เซนติเมตรนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นรูปของ พระนาคปกนะครับผม ตัวหนังสือเขียนที่ระลึกอายุ ครบ 80 ปีนะครับผม ก็จะมีโค้ดเม็ดงาตอกทางด้าน ซ้ายมือขององค์พระขวามือของเรานะครับผมจะเป็นโค้ดตัวอีใน เม็ดงานะครับผมจะคล้ายๆกับรูปแบบของ เหรียญ ครบ 8 รอบของหลวงปู่ทิมนะครับผมจะมีเหรียญอยู่รุ่นหนึ่งของหลวงปู่ทิมอิสระโกวัดระหารไร่นะครับผมที่ สร้างในวาระครบ 8 รอบนะครับผมจะทำเป็นเหรียญนาคปกแบบเดียวกันนี้นะครับผมทางคณะศิษย์หลวงปู่สำลีก็ได้นำเอา แบบเหรียญนั้นมานะครับผมสร้างเป็นเหรียญที่ระลึกอายุครบรอบ 80 ปีให้กับหลวงปู่นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับผมอันนี้จะไปเหมือนกับหลวงปู่ทิมบ้างนะครับผมแต่ว่ารายละเอียดต่างๆนี่ก็ค่อนข้างที่แตกต่างกันนะครับผมไม่ว่าจะ ตัวหนังสือระบุต่างๆนะครับผมตลอดจนถึง ภาพบล็อกเหรียญอะไรนะครับก็ แตกต่างกันอยู่แล้วนะครับผมอันนี้ไม่ต้องกลัวสับสนนะครับตรงกลางก็จะเป็นรูปอัฐบริขารนะครับสัญลักษณ์ของ พระในสายกรรมฐานปฏิปทาของหลวงปู่มั่นนะครับ ตัวหนังสือเขียนหลวงพ่อสำลี สุทธจิตโตนะครับผมแล้วก็จะมี ยันประจำองค์ของหลวงปู่สำลีนะครับผม อะอิอุนะครับเป็นหัวใจพุทธศาสนา แล้วก็ด้านล่างอัฐบริขารมาก็จะมีศักราชนะครับผมปีพ.ศ. 2558นะครับผมปีเดียวกันกับที่สร้างเหรียญรุ่นแรก แล้วก็วัดถ้ำคูหาวารีนะครับผมพื้นเหรียญ เรียบนะครับผมมีการ ขีดกลึงเป็นลักษณะคล้ายๆกับรัศมีนะครับผมเป็นเส้น กระจายตัวเต็มไปหมดนะครับผมนะฮะจะคล้ายๆกับ รัศมี ของพระอาทิตย์นะครับผมกระจายตัวออกนะครับผมเส้นสายรายละเอียดพวกนี้จะเป็นประโยชน์ต่อไปนะครับผมถ้าเหรียญได้รับความนิยมนี่ก็ เรียกได้ว่าเส้นพวกนี้ก็จะมีความสำคัญตรงการพิจารณาเปรียบเทียบนะครับผม เหรียญ ค่อนข้างที่จะสวยงามครับโดยมากเราจะเห็นกันเป็นเนื้อล้วนๆนะครับผมแต่อันนี้จะเป็นเนื้อหน้ากากนะครับก็คือจะเป็นอัลปาก้านะครับครอบด้วย องค์พระนะครับผมที่ ปั๊มเป็นเนื้อฝาบาทครอบไว้อีกทีหนึ่งนะครับผมอันนี้จะไม่ค่อยเห็นด้านล่างขององค์พระนี่มี serial number นะครับองค์นี้หมายเลข120นะครับผมเป็นลำดับ ใช้เป็นตัวเลขอาราบิกแบบสากลนะครับผม run number เหรียญค่อนข้างที่จะ หนาอยู่พอสมควรนะครับผมหลวงปู่สำลีนี้ท่านเป็น ลูกศิษย์สายตรงของหลวงปู่หลุยจันทสาโลซึ่งหลวงปู่หลุยนี่เป็น ลูกศิษย์ในยุคต้นๆนะครับผมของหลวงปู่มั่น มีผู้ เคยถาม หลวงปู่สำลีว่า แนวทางการปฏิบัติแล้วก็การสอนภาวนาของหลวงปู่หลุยเนี่ยครับผมเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม หลวงปู่สำลีท่านอธิบายว่าท่านอยู่กับหลวงปู่หลุยร่วม10 กว่าปีนะครับผมหลวงปู่หลุยท่านก็จะสอนให้ภาวนาเพียงอย่างเดียวนะครับผมจะภาวนาพุทโธเป็นหลักนะครับผมแล้ว ท่านจะสอนการพิจารณาธรรมนะครับผมการพิจารณาธรรม ของท่านนี้เรียกว่าการม้างกายนะครับผมคำว่าม้างในภาษาอีสานนี่หมายถึงว่าถอดออกแยกออกรื้อออกนะครับ ท่านก็จะเรียกวิธีการสอนพิจารณาธรรมของท่านว่าการม้างกายหลวงปู่สำลีบอกว่าการม้างกายก็คือ ที่ เราพิจารณาธาตุขันธ์ของเรา ตามความเป็นจริงนะครับผมพิจารณาให้เห็นถึงกายภายใน โดย การม้างกายนี้จะเป็นการแยกชิ้นส่วนออกมาดูเช่นธาตุดินก็ให้แยกตับไตไส้พุงออกมาเป็นกองๆดูว่า มีอะไรสวยงาม หรือว่าแยกธาตุน้ำ เช่นเลือดน้ำหนองน้ำเหลืองนะครับผมออกมาเป็นกองๆพิจารณาดูนะครับผมว่าเห็นความสวยงาม อย่างที่เห็นไหมนะครับผมให้มันเกิดความเบื่อหน่ายคลายกิเลสออกนะครับผมเห็นโทษแห่ง ความหลงนะครับผมก็จะเป็นการแก้ความหลงได้ดีนะครับผมแล้วก็ หลวงปู่สำลีท่านก็บอกอนุมานว่าการม้างกายก็เหมือนกับเราฆ่าเป็ดฆ่าไก่นี่แหละ เราก็เอามีดมากรีดตรงไส้ตรงพุงมันดูนะครับผม ก็จะเห็นได้ว่าตับไตไส้พุงน้ำเลือดน้ำหนองที่ไหลออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมใช้จิตจดจ่อดูตามความเป็นจริงนะครับผมหรือว่าเราจะพิจารณากายนี้ให้มันขึ้นอืดขึ้นหนองแล้วก็ค่อยๆเน่าไปแล้วก็แห้งลงไปกลายเป็นกระดูกนะครับผมแล้วก็กลับกลายเป็น ดินน้ำลมไฟอย่างนี้ก็ได้นะครับผมแต่ว่าการพิจารณา กายอาจจะต้อง จิตต้องสงบซะก่อนนะครับผมจึงจะ สามารถพิจารณา เช่นนั้นได้นะครับผมนี่ก็ ถือได้ว่าเป็นคำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับผมจากหลวงปู่หลุยสู่หลวงปู่สำลีนะครับผมแล้วหลวงปู่สำลีก็ นำสิ่งนี้ มาพิจารณานะครับผมแล้วก็สั่งสอนบอกต่อแก่ ศิษย์ต่อไปนะครับผม สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับยุติไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
เดี๋ยวบ่าย 2ครับพอกัน
บ่ายโมงเนาะบ่ายโมง
โอ้
เช้า
ไปตะเวนมันดีบ่ถือ
บ่แม่นไปซื้อกินก้อย
โอ้มันจริงก็แต่เอาใบมกกับใบมก วันอาทิตย์ว่างตลอดเลยครับ แล้วกลับตะเวนหลายเลย
เอา
ยังไปตะเวนกลับตะ
ผมยิ่งบ่เกิดขึ้นมากัน
เออ
ยอม
ยอมไม่
ผมมีเงินซื้อกระสุน
คันสิสั่งงานมื้ออื่นก็สั่งแต่เช้าก็ให้มันเรียบร้อยซะเฮ็ดหยังก็ให้เพิ่นเฮ็ดให้เรียบร้อยซะ